โอ้โหหมดหมดมาเอามา
ชูสูงๆเลยครับล่อมาเข้ามาได้เลย
มามาดิ โอ้
ป้อนไหม
อะเอาอะไร
จริงๆมีสองตัวนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งกำลังมาครับ ตัวนี้ชื่อว่าค้อนเงิน อีกตัวหนึ่งชื่อว่าค้อนทองนี่ค้อนทองกำลังมา
ขอนเงินขอนทองโอ้โหโอ้โหนั่นนั่น
ป้อนได้ป้อนได้ครับยีราฟตัวใหญ่ใจดีนะครับไม่ต้องกลัวนะ
โอ้โห
นี่ลิ้นยาวมากเลยนะครับ
หมดยังหมดยังหมดเลยโอ้โหน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อายีราฟตัวโตเต็มที่หนักได้ประมาณ 2,000 กิโลกรัมครับ สูงได้ประมาณ 5-6 เมตรนะ
มารออาหาร
โอ้โห
สูงกว่าเสาไฟแรง
กล้องถ่ายไม่หมดอ่ะ
เราเห็นคอยีราฟยาวๆอย่างนี้นะครับ แต่มันมีกระดูกคอเนี่ยเจ็ดชิ้นเท่ากับของเราเนี่ยแหละครับ แต่ว่ากระดูกคอของยีราฟ.